นี่คือสมาร์ทวอทช์ราคาหลักร้อยที่มีไมค์และลำโพงในตัว
แค่คนเมาคนหนึ่งที่มันคิดถึง
กับเจ้าตัวนี้เลยครับผม สมาร์ทวอทช์ Goojodoq FB ศูนย์ สาม เก้า หน้าจอสี หนึ่งจุดสาม นิ้ว สวยคมชัดระดับ เอช ดี แสดงผลคมชัดทุก detail วงออกแบบเข้าถึงฟังก์ชันได้อย่างรวดเร็วโหมดกีฬาสีก็มีมาให้มากกว่า หนึ่งร้อย แบบ โหมดติดตามสุขภาพด้วยความแม่นยำสูง วัดอัตราการเต้นหัวใจ วัดความดัน วัดออกซิเจน และติดตามการนอนหลับของเราได้อีก แถมยังสามารถวัดอัตราความเครียดของเราได้ด้วย แบตเตอรี่ สามร้อย มิลลิแอมป์โหมด standby ใช้ได้ถึง สามสิบ วัน และใช้งานปกติได้ เจ็ด วัน การแจ้งเตือนอัจฉริยะแอปเขียวแอปแดงแอปฟ้า สื่อโซเชียลต่างๆ ตัวนี้อ่านข้อความได้หมด ยังสามารถโทรรับสายผ่านเจ้าตัวนาฬิกาได้เลย หน้าปัดก็มีให้เลือกหลายแบบมากกว่า หนึ่งร้อย แบบ และยังสามารถกันน้ำได้ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ หกสิบแปด จะใส่อาบน้ำหรือว่าโดนน้ำโดนเหงื่อได้สบาย ใส่ออกกำลังกายตัวนี้ได้สบายเลย กับนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ราคาแค่หลักร้อย Goojodoq FB ศูนย์ สาม เก้า ใครอยากได้ตัวนี้พิกัดตะกร้าสีเหมือนซ้ายมือได้เลย